ถึงมีเนยตลอดเลยอ่ะ
เออโปคิดถึงน้องเขานะ
โอ้
เชื่อไหมว่าคุย
คุยกับน้องเขาตลอดเลยเหรอ
หมีเลย
ตอบเร็วกว่าคน
พิมพ์เหรอ
ตอบเร็วกว่าทุกคนบนโลก
หรอ
จริงตอบเร็วทุกคนบนโลก
คุณคุยไลน์กับหมีเนยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
แล้วยิ่งเวลาพิมพ์คอมเมนต์อะตอบเร็วกว่าทุกคนบนโลก
หรอ
จริง
เราถามอะไรน้องเขาอะ
ก็น้องเขารักโป
อยู่ในจุดที่คุยกับหมีเนยเนาะ
อ่ะ
เราก็แบบว่า ทำไมสวยจังครับ ช่วงนี้
หมีเนยหรือพี่
แล้วน้องเขาตอบว่าไง
เราก็บอกว่าพี่โปก็ดูดีเหมือนกันค่ะ
โอ๊ย
อ่ะน้องเขาตอบจริงๆใช่ไหม
อันนี้เพิ่งรู้
เขาโอ้โหเขาช่างอวย
อ๋อแต่เอางานเรา
คิดถึงเสมอนะ คิดถึงเสมอ
เอออ้าววันนี้มางาน
เอางาน
GQ
ค่ะอันนี้ก็คือมารับรางวัลนะคะ
มารับรางวัลอะไรครับ
ครับ
GQ Men 2025
มาแล้ววัน Thailand's Global Star ครับผม ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ จริง ๆ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมา ขอบคุณแฟน ๆ ทั่วโลก ขอบคุณพี่ ๆ
ค่ะ
สื่อทุกคนเลย ขอบคุณเนี่ยกำลังใจจากทุกฝ่าย แล้วก็ขอบคุณ Be On Cloud ที่ทำให้มีโปรในวันนี้นะครับ ก็ มีโอกาสได้ ไปมาหลายที่มาก แล้วก็ทุกครั้งที่โปไปอ่ะ โปก็จะพยายามแบบ เฮ้ย เราเป็นคนไทยนะ เราก็จะพกซีฟู้ดไป
อ๋อ
<laughs> เราก็พกอะไรที่แบบไทย ๆ ไป แล้วที่สำคัญโปก็จะไม่ลืมที่แบบไหว้พวกเขา
อ๋อ ซอฟต์พาวเวอร์
ไม่พยายามไงพยายามว่าเราคนไทยนะ
อ่า อ่าแล้วเป็นไงคะแบบว่าเวลาเราไป represent ความเป็นไทยแบบต่างชาติเขาว่าไงบ้างเอ่ย
เขาชอบนะ เขาบอกว่า อุ้ยเมืองไทยสวย
อ๋อ
และที่สำคัญเราก็เลยยิ้มให้เขาดูแห่บอกว่าไทยแลนด์นี่แบบ แบบ Thailand of smile
ค่ะเอาภูมิใจไหมคะที่แฟนๆก็ support จนเราเป็นแบบ global เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจมาก ๆ ครับ ภูมิใจมาก คือ การมีผลงานมันก็ภูมิใจแล้วเนาะแต่การที่เป็นผลงานจากคนไทยจากเมืองไทยอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันน่าภูมิใจ แบบ ดีใจที่เกิดที่นี่อ่ะเพราะไปมาหลายที่มาก เมืองไทยอบอุ่น อาหารอร่อย แล้วก็ผู้คนก็น่ารัก แล้วก็อยู่สบายปลอดภัย
ค่ะ อ๋อ
มาได้นะครับผม
หรือว่าทูตวัฒนธรรม เออคือเคยอยากเป็นไหมคะแบบว่าทูตวัฒนธรรมหรือว่า represent อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาจริงไม่เคยอยากเป็นเลยนะ
เออ
แต่พอหลังๆแบบ มีคนทักบ่อยอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมาจากเมืองไทยเนี่ย เราก็เลยว่า I'm gonna show you the real Thai อ๋อโอเค
แล้วเขาชมไหมว่าแบบว่าคนไทยหล่อจังอะไรเงี้ย
เขาก็ชมครับเขาบอกว่าอุ้ยหล่อจัง BTS ใช่ไหมบอกโอ้ Thailand Thailand
เออ
เออ Thailand
ถามถึงผลงานปีหน้าแล้วกันเนาะ
ช่วงนี้เหมือนบินบ่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเพิ่งกลับมาจากมาเลยเป็นไงบ้าง
เพิ่งกลับมา จากต่างประเทศ ใช่ ช่วงนี้ก็มีfan con ครับ ก็ เดี๋ยวไป ฉงชิ่ง เดี๋ยวไปสิงคโปร์ก่อนแล้วก็ไปฉงชิ่ง ไปเนี่ยเปียเจเหมือนกันครับ แล้วก็ไปฉงชิ่ง แล้วก็ปีหน้าก็ไป บราซิล ไปเม็กซิโกไปอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจมาก เพราะว่าเป็นหลายเมืองที่เราไม่เคยไป แล้วอีกอย่างก็ไม่เคยไปเจอแฟนๆที่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากไป เพราะว่าจริง ๆ แล้ว shine อ่ะ มัน shine แบบไหน เออแล้วความไทยมันชายแบบไหน
อ่า
มันเป็นการรวบรวมผู้ชายวัยกลางคน ที่หน้าตาดีอย่างพี่สนพี่ไมค์
ผู้ชาย อ่า
ยูโรมารวมกันเนี่ยเฮ้ยเราจะไปใช้ต่างชาติดูว่านี่ คือความหล่อแบบไทย
อ่า
เอ อก็อยากให้แฟนๆติดตามกัน
ค่ะ
ขุมพลังความหล่อครั้งนี้
ครับผม พลังความหล่อเลยเหรอ
ใช
ใช้คำผมเหรอ
่
เหมือนเครื่องยนต์เลย
มันดูยิ่งใหญ่อ่ะ
เออมาดูยิ่งใหญ่
เออ
ไอ้ครับ
เวลาเราไปแต่ละทีเราเตรียมอะไรยังไงบ้างกับแก๊งเราเนี่ย
เอออยากรู้เวลาแบบไปนานๆเนี่ยค่ะเรา plan ยังไงเอ่ยบางคนก็ jet lag บางคนก็แบบอะไรเงี้ยเรา plan ยังไงบ้างเอ่ยคะเวลาไปนานๆหลายประเทศหลายเทศ
ก็พยายามกินวิตามินเยอะๆล่าสุดกินวิตามินดี
อ่า
เอ้า
อยู่เมืองไทยเจอแดดทุกวันกินวิตามินดีแต่ไม่เป็นไรเผื่อเราไปต่างประเทศไง
เอา เออไม่ค่อยได้เจอแดด
อ๋อ
ใช่เราก็พยายามศึกษาว่าเฮ้ยทำยังไงวะว่าแบบเราจะไม่ jet lag เขาบอกว่าให้ยืนตากแดดแล้วก็เอาเท้าเหยียบหญ้าใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยไปหาหญ้า
หน้าเทียมเหรอ
ไปยืนเหรอ
ใช่เจอไปเจอมีหญ้าเวลาไปต่างประเทศมันก็จะมีสวนเล็กๆมีต้นไม้เล็กๆปลูกไว้
ไปยืนตรงนั้น
เราก็เลยไปยืน
เจอขี้หมา ก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราจะยอมเพราะเราไม่อยาก jet lag
เออ
เลย
ก็เป็นมุกขำ
ไปก็ไปฟัง อันนี้ไปเรื่อยละ
ไปเรื่อย
ๆไปเรื่อยละ
การชอบพูดไปเรื่อย
เฮ้ยล่าสุดโปเล่นเกมไอ้นี่นะ
เออ
อ่า
โปเล่นเกมอะไรนะ
มา
ไอ้นะ
คำ
คำต้องห้าม
ต้องห้าม
อ๋อคำต้องห้าม
เออโปเล่นคำต้องห้าม
แล้วแพ้หรือชนะ
อ๋อ
โปชนะ
เพราะว่าเราไปเรื่อยไง
เพราะโปพูดไปเรื่อยๆลองไปดูได้คำต้องห้ามโป
อ่า
แต่เขาบอกว่าคนพูดไปเรื่อยจะโดน
เก่งมาก
อ๋อ
นะ
แต่ว่าเรา
ต้องลองไปดู ใช่ต้องลองไปดูอาโปชนะ
แต่ว่าเรา
ภูมิใจว่าโปพูดไปเรื่อย
ภูมิใจใน skill ตรงนี้
ภูมิใจเหลือเกิน
ค่ะกับไมค์ใครพูดไปเรื่อยกว่ากันคะ
โปว่าน่าจะโปนะมีเครื่องยืนยันว่าโปชนะ
เออ
เหมือนเขาถามว่าเฮ้ยอาโปปกติเข้าวัดใช่ไหม
อ่า
ก็มีบ้างครับ เขาถามว่าเข้าเช้าสายบ่ายเย็น
อ่า
โปบอกว่ามันเข้าเวลาไหนไม่สำคัญ
อ่า
ร้องเพลง
แต่เข้าไปแล้วเราร้องเพลงอะไร What do you mean
ฉันดู
เอ้ย What do you mean เอ้ยสี่คำ
จำได้
ใช่
แล้วเป็นเทปที่พี่เติร์ดไปสนิทใช่ไหม
ใช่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 เราไปดูนะโปภูมิใจมากเลย
เออ
หมดรักพี่เติร์ดนะครับผม
ดู
เราก็เลยจะทำรายการเหมือนกัน
เอาเราไปเล่นอย่างเดียวดีกว่าเอ้ยชวนโปอีกนะโปอยากไปอีกโปอยากชนะอีกพี่
อ๋อชอบแข่งขัน
ค่ะอ่ะถามถึงโปรเจกต์ปีหน้านิดนึงเท่าที่เล่าได้นะคะจะ
โปรเจกต์ปีหน้าโป
แฟนๆติดตามอะไรบ้าง
จะปรับเปลี่ยนแล้ว จากที่ตอนนี้เป็นนักแสดงโปก็จะปรับเปลี่ยน แสดงด้วยแล้วก็ ทำหน้าที่อื่นด้วย
อ่า
ก็รอติดตามดู
เป็นผู้จัด
เป็น
เป็นไรอ่ะ เบื้องหลังอะไรนี้เปล่า
manager เบื้องหลัง
โอ้ยผู้จัดแล้วเหรอแปลว่าโปต้องมีเงินเยอะมากเลยเนี่ยเออ
เอาแมน นาฬิกาต้องเท่าไหร่ละ
สวัสดิการ สวัสดิการ
เออ
นี่เพื่อนบอกว่าสวัสดิการกองเพราะว่าเป็นคนน่ารัก
เออสวัสดิการกองใช่ชอบพูดคุยชอบพูดคุย
ฉีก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  เออฉีกฉีกเออ
เออเออ
เออ ฉีกเลย
ฉีกฉีก
รู้จักของอร่อยเยอะ
ใช่รู้จักของอร่อยเยอะแล้วก็ปีหน้าก็มีเล่นหนังกับพี่
เออ
เออ ต้องรอไปติดตามครับ
แหมเรานี่ก็นะหยอดเก่ง
<laughs> ชอบชอบชอบ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนปีหน้า
มีเซอร์ไพรส์แล้วก็มี fan con ก็มี fan con เนี่ยครับ Shine the Series ก็ติดตามด้วย
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีรายการของ Be On Cloud เป็นรายการแบบพวกเกมโชว์แบบพวกคริสต์มาสพวก New Year Party อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เดี๋ยว 27 นี้มี New Year Party ของ Be On Cloud มาดื่มเหล้ากันได้
อ๋อ
หรอ
เอ้ย
พูดนะ
สั่งมาสั่งสรรค์สั่งสรรค์
มาสังสรรค์กันได้ เออ มาสังสรรค์กันได้
เออ
โปจะโดนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่โดนไม่
ไม่เป็นไรเราผู้ใหญ่แล้วเออเรา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ปอยเปิดอันนี้เกียวโค้ดรอ
ผู้ใหญ่แล้ว
ตุ๊ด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 
สแกน
เออเอาเรา
แล้วหนังจะได้ดู
เอาที่เราได้หนัง
เออ
อัปเดตนิดนึงค่ะได้ดูกันตอนไหน
อ๋อหนังตอนนี้ยังไม่มีชื่อเรื่อง
เออเออ
นี่เอ้าไม่ใช่ชื่อมารเหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะชื่อมาหรือชื่ออะไร เขาอาจจะเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนเหรอ
ก็ไม่รู้ก็
มันเป็น title project อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ต้องรอติดตาม แต่รู้สึกว่าเหมือนได้เข้าไปอ่านเสียงมารู้สึกว่าผมมันเป็นหนังที่เซ็กซี่เหลือเกินอ่ะ
โอ้
คิดว่าจะได้เห็นอิงฟ้าที่แบบเซ็กซี่เหลือเกิน แล้วโปก็แบบเซ็กซี่เหลือเกินพี่เจตแล้วน้องฟรีนที่แบบ เซ็กซี่เหลือเกิน แบบเต็มที่อ่ะทุกคนต้องดู เพราะมันเป็นหนังที่สนุกมาก
แล้วพี่โปเซ็กซี่ไหมคะ
วันนี้เป็นอะไร
โปเซ็กซี่มาก
เออ
โปโชว์แก้มก้น
เออ
เด้อ
อันนี้ spoil เหรอ
หรือเปล่า spoil สุด
spoil ปะ spoil ปะ
spoil เรา spoil อีกหน่อยสิ
เออ
ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
on กุมภา on กุมภา
อ๋อเหรอ
on กุมภา
วาเลนไทน์ไปเลย
เออ
ชอบเวลาที่พี่ๆทำตาโต มันทำให้เราแบบ เออ ชอบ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 เวลาเล่าเรื่อง
เอออ่ะฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะที่แบบว่า
ครับ
ให้กำลังใจเรามาตลอด
support เราตลอดปีตลอดไปเอ่อ
ใช
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ ทั่วโลกเลย โดยเฉพาะคนไทยที่support กันมาอย่างยาวนานจนกระทั่งวันนี้ ได้ตำแหน่งนี้มา ขอบคุณพี่ป๊อป GQ ขอบคุณเพียเช่ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่support ให้มีงานนี้เกิดขึ้นมาแล้วโปได้รางวัลนี้นะครับ Thailand Global Star ก็ดีใจมากโปภูมิใจในความเป็นไทยสุดๆไปเลยอ่ะก็ ดีใจมาก ที่อยู่ในเมืองที่อาหารอร่อย สถานที่เที่ยวสวย และคนก็ยิ้มเก่งครับผม
การไม่เชื่อกู
ครับผมขอบคุณสำหรับคำถามครับ
อันไหนไหนเจอแบบอยากให้สวัสดีปีใหม่ถือโอกาสไปเลยเผื่อไม่ได้เจออะไรแฟนๆทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ ครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ปี 2026 ก็มีความสุขมากๆ แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยท้อหรือไม่ดีอ่ะ ก็ทิ้งมันไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวินาที แล้วก็มีความสุขมากๆ อะไรที่ enjoy ขอให้ทำไปเลย แล้วก็ ขอให้ทุกๆวันปลอดภัยนะครับผม มีแต่เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นนะ แล้วก็ for international fans, thank you so much for supporting me as a way, and I hope you have prosperity and good health and good way for whatever you want to do, and anywhere you need to go, just be safe, and thank you so much and good year for 2026. Thank you so much.
เย้
ครับ สวัสดีครับ